รู้หรือไม่คำว่าอัสสลามุอะลัยกุมนั้นมีความหมายว่าอย่างไร และใช้ในโอกาสใดบ้าง วันนี้เราจะพาไปรู้พร้อมๆกันเลยครับ คำว่าอัสสลามุอะลัยกุมนั้นมีความหมายว่าขอความสันติจงประสบแด่พวกท่านวะเราะห์มะตุลลอฮ์และความเมตตาของอัลลอฮ์ วะบารอกาตและความจำเริญจงประสบแด่พวกท่าน เป็นการขอพรให้ซึ่งกันและกันนั่นเองครับ และคนที่ได้รับคำอวยพรให้ตอบกลับไปว่าวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบารอกาตซึ่งหมายความว่าขอความสันติความเมตตาจงประสบแด่พวกท่านเช่นกันครับ เขาใช้กันเมื่อเวลาเจอกันหรือทักทายกันครับ และยังได้ผลบุญอีกด้วย แต่บาปยังลดอีกเช่น บาปเล็กบาปน้อย ที่เราทำและตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจครับ ทีนี้เพื่อนๆก็เข้าใจกันแล้วนะครับ หากมีคนให้สลามมานั้น แสดงว่าเขากำลังอวยพรให้เราอยู่นั่นเองครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ